สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกค้าที่กำลังชม คลิปวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับกับผมนะครับเซลบอยแล้วก็เซล
ผมเซลพงศ์ครับผมชีวินอีสุชุมแพครับ
ครับผม ครับเป็นตัวแทนของบริษัทชีวินอี
ครับ
นะครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะพา เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมรถตัวใหม่นะครับ
เรียกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ถูกต้องครับผม
มีสีใหม่ด้วยใช่ไหมครับพี่บอย
ถูกต้องครับผม
วันนี้เปิดตัวสีใหม่ล่าสุดของ มิว เอ็กซ์
ถูกต้องครับผมอ่าเป็นโมเดลปี
ครับผม
สองพันยี่สิบสามนะครับ
เรียกว่าใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็อยากให้
ครับผม
เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปดูพร้อมๆกันกับพวกผมเลยเลยนะครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับพี่บอยมาพร้อมด้วยไฟหน้าแบบ ไบ แอล อี ดี นะครับให้แสงสว่างที่ชัดเจนแม้ยามค่ำคืนมองสว่างเห็นไก่ครับพี่บอยครับ
ครับ ใช่ครับผมอายุการใช้งานก็นานด้วย
นี่ครับ ครับ
นะครับผมพร้อมกระจังด้านหน้า
ครับ
ที่สวยนะครับแล้วก็ทรงสปอร์ตมากกว่าเดิมนะครับ
ครับตัวนี้มาด้วยไฟ daylight นะครับพี่บอยเป็นไฟ
ครับ
daylight ไฟส่องสว่างในตอนกลางวันนะครับ
ครับไฟไฟ daylight ใหม่ด้วย
ทัศนวิสัยไม่ชัดเจนมองเห็นด้วยนะครับเป็นลายใหม่ด้วยสวยหรูนะครับพี่บอย
ครับไฟ daylight ใหม่ ครับผม
ครับกระจังหน้าแบบสีเทาดำเข้มเนาะพี่บอย
ครับผมครับ
ให้ความรู้สึกสวย
ใช่ครับ
ดูสปอร์ต
ใช่ครับเซ็นเซอร์เรามีกี่จุดครับตัวใหม่
นะครับ อ่ามาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดด้านหน้านะครับพี่บอย
อ่า
เซ็นเซอร์สี่จุดด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นรถที่สวนทางมานะครับจะมีเสียงแจ้งเตือน
ครับ อ่า แจ้งเตือน
ให้คนขับสามารถรู้ได้เลย
เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ แมนครับพี่บอยครับ
นะครับผมอ่าพร้อมกับอ่า
ไฟตัดหมอกครับ
นะไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกแบบรุ่นใหม่นะครับเป็นแสงสีขาวครับพี่บอยนี่เลยครับ
อ่าเห็นไหมฮะ
ส่องสว่างชัดเจนในยามค่ำคืนหรือว่ากรณีฝนตกนะพี่บอยเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ตัวนี้ไฟสีขาว
ครับ
ได้ชัดเจนมาพร้อมด้วยนี่กรอบไฟขอบตรงนี้นะครับพี่บอย
ครับผมโดยเฉพาะช่วงนี้แหละหน้าหนาวนะครับเวลาเราขึ้นบนภูเขานะครับ
ครับ ครับ
ไฟตัดหมอกนี้ช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ
ครับ
อ่านี่คือโซนด้านหน้านะครับยังไม่พอนะครับยังไม่พอยังมีอีกนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวพาไป
อ่า ถ้างั้น
ข้างใน
ตามผมมาดูเลยครับมีอะไรบ้างนะครับ
ต่อเลยครับผม ครับพี่บอย
ครับ
มาถึงด้านท้ายกันแล้วครับ
อ่านี่ก็จุดใหม่เหมือนกัน
จุดใหม่ที่นำเสนอมากๆสำหรับรุ่นนี้ครับพี่บอย
โอเคครับ
เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นใหม่รุ่นพิเศษรุ่นนี้เลย
เหรอฮะ
เป็นการเปิดฝาท้ายแบบใหม่ล่าสุด
แบบไหนฮะ
เขาเขาเอื้อนแบบยังพี่บอย
step sensor
step sensor step sensor มันดียังไงบอย
อ่าครับ ผม อ่า
อธิบายสู้ฟังมึงกันนะ
step sensor นะครับมันดีถึงว่านะฮะอ่าบางทีเรามี ของพลุงพลังเนาะ
ครับถือของมาเนาะ
อ่าถือของนะเราไม่ต้องมาใช้มือมาเปิดตรงประตูเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว
ครับผม ครับ ครับ สมัยก่อนบางรุ่นต้องมียกขายกนมนี่มันอันตรายไว้บ่อยเนาะเดี๋ยวลื่นลื่นล้มเนาะเดี๋ยวลื่นล้มเนาะ
นะครับ อ๋อ อันตรายไม่ต้องครับครับ ครับ แล้วมัน
<laughs> รุ่นนี้บ่ต้อง
สามารถเปิดได้กี่วิธี
ครับ แบบไหน มีสี่วิธีเลยครับพี่บอย
อ่า
วิธีไหนบ้างพี่บอยหนึ่งเนาะ
สี่แบบครับผม
สรุปคือหนึ่งแบบมองตาก็รู้ใจ
หนึ่ง
step sensor
step sensor อ่าหนึ่งแล้วนะครับ
ครับสองเปิดแบบด้วยมือเนาะ
สัมผัส
ครับสาม
อ่า อ่าสาม
ด้วยรีโมทแบบนี้เลย
รีโมทอ่า
สมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกรถเขาเปิดได้เลย
ครับผมอ่าสี่
นะครับสี่นะครับคนขับนั่งอยู่รถเปิดให้
เปิดจากข้างในของตัวรถ
เปิดให้ลูกให้เมียได้
ครับผม
นะครับนี่สี่จุดหลักๆเอาพี่ไวลอง
สี่จุด
step sensor ให้ดูหน่อยครับว่าดียังไงครับผม
อ่า ครับผม step sensor เนาะ
อ่ะ ครับผม
อ่า
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับนี่
นี่นะฮะ
แค่มองตาก็รู้ใจนะพี่บอยเนาะนี่คือสบายมาก
ครับ อ่าเราก็เข้ามาอยู่ตรงอ่าตรงตรงท้ายนะครับพอประมาณนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าเราอ่าแล้วก็เราก็เข้าไปหยิบของนะครับอ่าอยู่ข้างในรถนะครับอ่าพอเราหยิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคือประมาณว่าเราก็ถอยออกมานะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เพื่อให้เซ็นเซอร์มันตรวจจับ
ครับพี่บอย ครับ
ให้มันมีเสียงแบบไหนนะ
ครับ จะมีเสียงติ๊ดๆนิดนึงครับพี่บอยนี่แบบนี้ครับเราก็ปิดได้เลยครับพี่บอย
อ่าครับไหมฮะ นี่ฮะ
ครับ
อ่า
แบบนี้สบายมาก
ก็ประมาณสักสองเก้า
ครับ
อ่าสองเก้านะครับ เราถอยออกมาเรายืนให้เซ็นเซอร์มันดังสองครั้งนะติดติดสองครั้งนะครับ
ครับ ครับผม เข้าตรง
เข้าตรงครับ
ถอยตรง เข้าเอียงถอยเอียง
ก็ถอยเอียงครับ
ครับผม step นี้เนาะ
หมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปหยิบของเราเข้าทางตรงของท้ายรถ
ครับ
เวลาเราถอยเราก็ถอยตรงตรงเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราเข้าเฉียงฮะเราลองลองเข้าเฉียงฮะ
ก็ต้องถอยเฉียง เข้าเฉียงปุ๊บก็ต้องถอยเฉียงครับพี่บอย
ลองเข้าเฉียง ครับ ก็ต้องถอยเฉียงเช่นกัน
ครับผมเดี๋ยวผมลองแบบ
นะครับ
step ปกติเราเนาะพี่บอยเนาะนี่แบบนี้เลยครับ
ครับ อ่านี่นะฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะเป็นการเปิดนะครับสี่วิธีนะครับผมนี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนวัตกรรมใหม่เลยนะครับสำหรับรถ
นี่ครับพี่บอย
มิว-X นะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราก็มีภายในให้ดู
ภายในเนาะโอเคครับ
นะครับผม อ่ะไปดูภายในกันครับ
มาดูภายในกันเลยครับผม
นี่เลยครับผมภายในก็ใหม่เช่นกันนะครับใหม่มีอะไรบ้างครับเซลพงษ์
ครับผม มาเลยครับพี่บอย
อ่า
นี่เลยครับ เริ่มต้นที่สีเลยสีเบาะนะครับ
สี สีเบาะนะครับ
จะเป็นสีที่เบาลงกว่ารุ่นเก่าให้ความรู้สึกสวยเป็นสีบ่เข้มหลายป่ะต่อไป
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับนี่มาพร้อมด้วย multifunction ด้านหน้านะครับ
ครับ
บว่าสิเป็นล็อกความเร็วขณะขับขี่
ครับ
หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว
อ่า
แอร์ออโต้แยกอุณหภูมิได้
ครับ
นี่สบายเลยครับพี่บอย
สบายครับผมนี่ฮะเราใส่เพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับในของรุ่นใหม่
นะครับ ครับ ครับผม ครับ
นะครับผมอ่าแล้วก็
พร้อมด้วยเบรกไฟฟ้า
ถูกต้องครับผม
ออโต้โฮเบรก
ครับผม
นะครับนี่
อ่า
ตัวเครื่องเล่นนี่เชื่อมได้เบิร์ดเดียครับพี่บอย
อ่าเชื่อมเชื่อมอะไรได้บ้างครับสะท้อนหน้าจอได้
บ่ว่าสิเป็น พี่หอว่าจะ ได้ครับพี่บอยครับ
นะครับผม
นี่ครับ
อ่านี่ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับอ่าสำหรับอ่าเรา
สะดวกสบายครับ ครับ
ใช้รถตัวในรุ่นนี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะทดลองขับอยากเข้ามาสัมผัสจริงมาดูนะครับอ่าก็เข้ามาสอบถามกับ
ครับ
เอส ซี หรือว่าเซลล์ของเราได้นะครับ
ถ้ามาจากขอนแก่นนี่คืออยู่ด้านซ้ายมือ
ถูกต้องครับ
ก่อนฮอดเทศบาลชุมแพเนาะจะเห็นป้าย
ครับผม
คัดเอาใหญ่มาก
ใช่ครับผม
ถ้ามาจากทางเกษตรสมบูรณ์
ครับ
มาหอดไฟแดงสุดท้าย
ฮะ
เลี้ยวทางสิไปขอนแก่น
ขวามือ
ครับเลี้ยวขวามือนะครับแล่นไปฮอดจุดกลับรถกลับมาเลยครับ
ครับผมแล้ว ครับ
อีซูซุอยู่ด้านซ้ายมือ
ใช่ครับผมฮะ
ครับถ้ามาจากทางมือเลยก็แล่นตรงมาเส้นเส้นที่จะไปขอนแก่นเนาะ
ครับผม
อีซูซุจะอยู่ด้านขวามือถ้าจะไปขอนแก่น
อ่ะ ถูกต้องครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ฝากเพจไว้แน่ครับบ่อย
ครับสุดท้ายนี้นะครับอ่าอ่าของพี่พงษ์ฝากก่อนเลย
ครับผมของผมเซลจักรพงศ์นะครับเพจอีซูซุ เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็อีซูซุชีวินเซลจักรพงศ์นะครับฝากไว้น้ำแน่เบอร์โทรครับศูนย์
ครับ
แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า
เก้าเก้า
เซลพงศ์ครับของไอ้บอยครับ
ครับผม ครับในช่องทางติดต่อผมนะครับเบอร์โทรก่อนเลยนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับในช่องทางของ Facebook นะครับก็จะเป็นบอยประจักษ์นะครับในช่องทางของ YouTube ก็บอยประจักษ์เช่นกันนะครับในช่องทางของเพจนะครับก็จะเป็นอีซูอีซูนะครับอ่าชีวินนะครับอ่าบอยรถกระบะนะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าท่านด้วยนะครับ
ครับพี่บอย
ถ้าอยากได้อ่ารถ มิว-X นะครับรถเจ็ดที่นั่งหรือหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นรถรุ่นอื่นกระบะแคปตอนเดียวรถบรรทุกก็ติดต่อทางเซลพงได้ติดต่อทางผมเซลบอยได้นะครับ
ครับ เรียกว่ามีโปรดีทุกรุ่น
ครับผม
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ดอกเบี้ยสบายสบายผ่อนง่ายๆดาวหน่อยๆเนาะเอกสารบ่หลายเลยแหละครับพี่บอยครับ
ครับผม ถูกต้องครับ ไม่เยอะครับผมอ่าในนี้นะครับผมกับเซลพงก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม ครับผม
ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผม